จันตำหุงดู สวัสดีจ้าหนึ่งฮักสองเฮาพาพี่น้องมากินตำบักฮวงแก้มบักหอยขมพี่น้อง ไปตลาดมาวัง จังโมงตอนนี้5 โมงแล้ววังบ่าย 2ไปมา กินข้าวแลงพี่น้องกินข้าวแลงตำบักฮวงกับบักหอยจูบผักลวกกับซิมี ผักบุ้งน้อยซื้อจากแมคโครพี่น้องเลยมาลวกบ่แซ่บบ่ แซ่บอยู่ มาละ ผักซี่ ผักกาด โอ้ยพี่หอยบักหอย ไผ่ตำสมนี่ เจ้าของเอง พี่น้องดู นะโอ้ย ไปหน่อย อันนี้ละ ส้มตำตำหุ่ง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่พี่น้อง ของฝากจากยโสธร หอม ข้าวเหนียวเต็มติ๊บอีหลี หอมอีหลีพี่น้อง มาคำแรกแหกมัน ตำบักหุ่งใส่สตอ ใส่บักกอก ใส่บักเขือคืน
Wow.
ก็คือเหลือง กรอบกรึบกรึบ กินผู้เดียวเขาเอา แซ่บผู้เดียว คุณนายก็บ่กิน ป้าก็บ่กิน เขาบอกกล้ากินน้ำผู้ใดบุ เป็นแซ่บผดตำเองได้พี่น้องนะแซ่บคือเก่า ตำเองปันนี่ ตำหูเขา ลาดกัน เพื่อจะได้กินพี่น้องตังของมันเมื่อย ไปนี้แต่สด ตำของพี่น้อง หอมมันอ่อนเนาะ ต้มหมูหอย ใส่เกลือ ใส่บักนาวโอ้แม่นมะขาม หอยขิงไข่ หอมดีพี่น้องคุณนะ คุณนะ ยั่วยวนใจดีเด้อนี่ ไปเก็บเองเลยพี่น้องนี่อยู่ตลาด50 บาท โล70สนะ บุญแต่รวยครับ อยากกินโอ้หอยตัวใหญ่ดีพี่น้อง อ้วนดี โอ้ เขาก็ห่อนๆบางคนกับเผ็ดๆเอาโลกตัวบัดนี่ โลกตัวคือเอา
Okay.
สั้นบ่ ท่านที่เขาไปดิ หรือว่าเขาเป็นเบาหวาน อยู่เขาแล้วสั้น
เบาหวานลูก
ฮะ นายกันวะเขาเป็นเบาหวาน เพชรคักได้เป็นน้องเลย ลำลำลำ กองเสียกันนั่งขังพี่น้อง ห่างกันคืบเดียวเนี่ย
หมูเล่หมูเล่
เข้ากับบุกี้น้ำดอก สตอไหมเธอ มันสตอมเด้ เธอไม่ใช่สตอบ่ เอิญทุกคลิปพี่น้องเขาก็บอกมาแต่ว่า
ข่อยย้านกล้องเด้
บ่ อย่างของทางละ ปากหอยไหม ไข่ เต็มเลย กินกับตำบักหุ่ง เอาบุงหน่อย แซ่บอยู่ อ่อนดี หอยไหม พี่น้อง ไม่ทิมเอาเผื่อเพราะว่าคนสียางน้ำ หายเผ็ดละ เผ็ดบะสวง แซ่บคักพี่น้อง ตำบักหุ่งต้มหอย เข้ากันไปยัง สำหรับคลิปกินตำบักหุ่งต้มหอย ไปเด้อจ้ะ